สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะ วันนี้คณิตศาสตร์ม.2 เพิ่มเติม เรื่องสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ วันนี้ครูแพนก็มีโจทย์ให้เด็กๆลองทำดูมาช่วยกันดูกันดีกว่า ข้อ 1 3กำลัง3คูณ3กำลัง5คูณ3กำลัง2เด็กๆดูนะคะ ฐานเป็นเลข3เหมือนกันทุกตัวแล้ว เวลาฐานเหมือนกันคูณกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังหรือเลขยกกำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่าเป็น3ยกกำลัง3บวก5บวก2บวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้3ยกกำลัง10โอเค ข้อนี้ก็ตอบ3กำลัง10พอได้ไหม ง่ายไหมคะมาดูข้อ2ข้อ2 8กำลังลบ3คูณ8กำลัง8คูณ8กำลังลบ2ทีนี้ฐานมันเป็น8เหมือนกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นครูแพนจะเอาเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลย ก็จะเป็นลบ3บวก8บวกลบ2โอเคไหมคะคิดเลขไวๆนะ ได้เท่าไหร่ลบ3บวก8ได้5 5ลบ2ได้3เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าเป็น8กำลัง3เด็กๆมาดูข้อ3ค่ะ 0.2 ตัวแรกมียกกำลังไหม ถ้าไม่มีแสดงว่ามันยกกำลัง1อยู่เด็กๆดูนะ ถ้าเขาไม่ได้เขียนเลขยกกำลังแสดงว่ามันยกกำลัง1อยู่ ทีนี้ฐานเป็น 0.2 เหมือนกันหมดแล้ว คูณกันครูแพนก็สามารถเอาเลขยกกำลังมาบวกกันได้เลย เป็น 0.2 ยกกำลัง1บวกลบ3บวก3บวก2คิดเลขไวๆค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น 0.2 ยกกำลัง3นั่นเอง โอเค พอเข้าใจไหมคะเด็กๆดูข้อ4ลบ3กำลัง0คูณ81คูณลบ3กำลังลบ2ตัวเนี้ยไม่ว่าตัวเลขอะไรยกกำลัง0มันจะเท่ากับ1เด็กๆต้องเข้าใจนะคะ ตัวเลขไม่ว่าจะกำลัง0ไม่ว่าตัวเลขอะไรกำลัง0ก็จะได้เท่ากับ1ทีนี้เรามาดู81ดีกว่า81คือลบ3ยกกำลังอะไร ครูแพนก็เอา81ตั้งแล้วมาหารในกระดาษทดก่อนได้3กำลัง4เพราะฉะนั้นครูแพนก็จะได้แล้วว่าลบ3กำลัง0คือ1 81คือ3กำลัง 4 คูณกับลบ3กำลังลบ2เด็กๆดูนะ ฐานอันนึงเป็น3อันนึงเป็นลบ3มันยังไม่เหมือนกัน แต่เด็กๆดู เนี่ย3กำลัง4ถ้าเกิดครูแพนเอาลบ3กำลัง4ค่ามันจะเท่ากันไหม มันจะเท่ากับ3กำลัง4เลย เพราะฉะนั้นครูแพนจะเปลี่ยนเป็นลบ3กำลัง4เพราะอะไร เพราะว่าลบคูณลบคูณลบคูณลบคำตอบมันจะเป็นบวก เพราะฉะนั้นอันนี้ครูแพนใส่ลบได้นะ คูณกับลบ3กำลังลบ2ทีนี้เราคิดเลขต่อได้แล้ว ก็จะได้เป็นลบ3กำลังเท่าไหร่คะ4บวกลบ2ได้เท่าไหร่คะลบ3กำลัง2นั่นเอง ตอบเท่านี้ โอเค พอเข้าใจไหมคะ ต่อมาข้อ5 32คูณลบ2ยกกำลังลบ4คูณ232ครูแพนก็ไปตั้งหารใส่กระดาษทดก่อน มันคือ2กำลังอะไรนะ มันคือ2กำลังอะไรนะ1 2 3 4 5มันคือ2ยกกำลัง5คูณกับลบ2กำลังลบ4คูณกับ2เด็กๆดูนะคะ2ตัวข้างหลังสุดไม่มีเลขยกกำลังครูแพนบอกแล้วถ้าไม่มีเลขยกกำลังแสดงว่ามันยกกำลัง1อยู่ แต่ตัวนี้คือตัวที่มันมีปัญหาเนี่ยเด็กๆดู ตัวนี้ เลขยกกำลังมันติดลบ ถ้าเกิดครูแพนอยากให้มันเป็นเลขยกกำลังเป็นที่แบบไม่ติดลบครูแพนจะเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วนได้แบบนี้กำลัง4 4นี่ไม่ติดลบแล้ว โอเคปะคะตัวอื่นครูแพนก็ดึงลงมาเหมือนเดิมยังไม่เสร็จลบ2กำลัง4เด็กๆดูนะลบ2กำลัง4มันเท่ากับ2กำลัง4ไหมเท่าเพราะว่ายกเลขยกกำลังเป็นจำนวนคู่ลบคูณกันเป็นจำนวนคู่คำตอบจะเป็นบวกเพราะฉะนั้นครูแพนเปลี่ยนได้เลยว่าเป็น2กำลัง5คูณกับ1ส่วน2กำลัง4คูณกับ2กำลัง1โอเคมันฐาน2เหมือนกันหมดแล้วครูแพนก็เอามาทำกันก่อนเอาตัวนี้2กำลัง5มาทำกับ2กำลัง1ก่อนได้2กำลัง6ส่วน2กำลัง4ใช่ไหมคะทีนี้มันหารกันอยู่เวลาหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเองเป็น6ลบ4ก็จะได้เป็น2กำลัง2พอเข้าใจไหมคะตามทันไหมตามทันไหม ทีนี้มาดูข้อ 6 ข้อ 6 ค่ะ 0.0001 0.0001 อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 4 ตำแหน่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันคือ 10 กำลังลบ 4 ครูแพมเปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นเลขยกกำลังได้ดังนี้ เป็น 10 ยกกำลังลบ 4 คูณ 10 กำลัง 2 คูณกับ 10 กำลังลบ 1 ทีนี้ฐานเหมือนกันแล้ว เอาเลขชี้กำลังคูณกันใช่ไหม เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย บวกลบ 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ 3ทีนี้คำตอบติดลบ ครูแพนไม่ชอบให้คำตอบมันติดลบ ครูแพนก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นเศษส่วน เป็นเศษ1ส่วน10กำลัง3 ตอบแบบนี้ค่ะ ตอบแบบนี้ มาดูข้อ 7 ค่ะ ข้อ 7 เด็กๆเห็นไหมตัวที่มันมีปัญหาคือตัวที่มันมีลบอยู่ข้างหน้าตรงนี้ คือตัวนี้ เห็นไหมว่าตัวอื่น 0.5 มันไม่มีลบอยู่ข้างหน้า ทีนี้ครูแพนสามารถเขียนแบบนี้ได้ ครูแพนเอาลบไว้ข้างหน้า แล้ว 0.5 อยู่ในวงเล็บอย่างนี้ ตัวนี้นะ ตัวแรกนะ คูณ 0.5 กำลังลบ 3 คูณ 0.5 กำลัง 2 ทีนี้ฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหม ฐานเหมือนกันแล้วเนาะ นี่ 0.5 เหมือนกันแล้ว ครูแพนก็จะได้ว่าเป็น 0.5 ยกกำลัง อันนี้ไม่มีกำลังแสดงว่ามันกำลัง 1 1 บวกลบ 3 บวก 2 มีติดลบข้างหน้าใช่ไหม ครูแพนก็ติดลบข้างหน้า เพราะฉะนั้นจะได้แบบนี้ ลบ 0.5 ยกกำลังเท่าไหร่คะ 1 บวกลบ 3 บวก 2 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 0 เพราะฉะนั้นมันยกกำลัง 0 อะไรก็ตามยกกำลัง 0 จะได้ 1 เพราะฉะนั้นตอบลบ 1 ทันไหมคะ ทันไหม มาดูข้อ 8 ดูบ้าง ข้อ 8 ครูแพนจะเปลี่ยนกลุ่ม ครูแพนเอาวงเล็บออกก่อน ลบ 2 คูณ 5 คูณ 10 กำลัง 5 ครูแพนจะจัดกลุ่มใหม่ ครูแพนจะเอา 1.5 ไปคูณกับ 5 แล้วครูแพนก็เอา 10 ลบ 2 ไปคูณกับ 10 ยกกำลัง 5 1.5 คูณ 5 ได้เท่าไหร่คะ 7.5 10 อันนี้เป็น 10 ยกกำลังลบ2บวก5ก็จะได้เป็น 7.5 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ ยกกำลัง 3 อันนี้คือคำตอบ โอเค ตอบแบบนี้เลยนะคะ มาข้อ 9 ข้อ 9 บ้าง ครูแพนก็จะจัดกลุ่มเหมือนเดิม ครูแพนเอา 2.5 คูณกับ 3 แล้วก็เอา 10 กำลัง 4 คูณกับ 10 กำลังลบ 2 2.5 คูณ 3 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 7.5 10 เป็น 10 ยกกำลัง 4 บวกลบ 2 4 บวกลบ 2 เป็นเท่าไหร่ เป็น 7.5 คูณ 10 ยกกำลัง 2 ตอบเท่านี้ค่ะ ตอบเท่านี้ค่ะ มาดูข้อ 10 a กำลังลบ 2 คูณ a กำลัง 3 คูณ a กำลัง 0 คูณ a a เดียวไม่มีกำลังแสดงว่ามันกำลัง 1 เราก็ได้แล้ว เราก็จับเลขยกกำลังมาทำอะไรกันได้เลย มาบวกกันได้เลย บวก 0 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ a กำลัง 2 เพราะฉะนั้นตอบ a กำลัง 2 ค่ะ มาดูต่อ อันนี้เป็นการหารละ จงหาผลลัพธ์ ข้อ 1 8 กำลัง 2 หาร 8 แล้วก็หาร 8 กำลังลบ 3 ทีนี้ครูแพนต้องทำในวงเล็บก่อน ทำในวงเล็บก่อนเด็กๆ เวลาฐานเหมือนกันหารกันให้เอาตัวเลขมาลบกัน อันนี้ 8 กำลัง 1 ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 8 กำลัง 2 ลบ 1 หาร 8 กำลังลบ 3 8 กำลัง 2 ลบ 1 ได้ 8 หารครูแพนเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหารแบบนี้ แล้วก็ใส่ 8 กำลังลบ 3 อันนี้ 8 กำลัง 1 ใช่ไหม จากนั้นหารกัน ข้างล่างเป็นลบ 3 ถ้าเกิดครูแพนย้ายขึ้นข้างบนมันจะกลายเป็นบวก 3 เพราะฉะนั้นตอบ 8 กำลัง 4 ตามทันไหมเอ่ย มาดูข้อ 2 กันมั่งค่ะ ก่อนอื่นทำยังไง ทำในวงเล็บปีกกาเล็กๆนี่ก่อน เป็น 4 ยกกำลัง 9 หารกันต้องลบกันใช่ไหม มันก็คือลบลบ 4จากนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครูแพนก็ลอกมันมาเหมือนเดิมก่อน 4 กำลัง 0หาร 4 กำลัง 11เด็กๆดูนะ 4 กำลัง 9 ลบลบ 4 9 ลบลบ 4 ลบลบจะเปลี่ยนเป็นบวก เพราะฉะนั้นได้ 4 กำลัง 13 4 กำลัง 13 หาร 4 กำลัง 0 4กำลัง0มันคือเท่าไหร่คะ คือ1ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นวงเล็บนี้ได้เท่าไหร่เลย ได้4กำลัง13หารกับ4กำลัง11เพราะฉะนั้นเอาตัวเลขยกกำลังมาลบกัน เพราะว่ามันหาร ก็ตอบ4กำลัง2เป็นคำตอบค่ะ โอเคไหม ข้อ3ข้อสุดท้ายแล้ว วันนี้จบแค่ข้อ3นะคะ ทำในวงเล็บทำยังไง มันคูณกันใช่ไหม เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน มาบวกกัน บวกกันก่อน เอาเครื่องหมายหาร ครูแพนก็ใส่หารไว้ก่อน เป็น3กำลัง3บวกลบ2บวก0ก็จะได้เป็น3กำลัง1หารกับ3กำลัง5ก็จะได้เป็น3กำลัง1หารกัน เอามาลบกันเป็น1ลบ5ได้3กำลังลบ4อ้าว กำลังติดลบ มันไม่สวย ถ้าเปลี่ยนเป็นกำลังให้มันเป็นบวก ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเป็น1ส่วน3กำลัง4ตอบแค่นี้ค่ะ วันนี้หวังว่าเด็กๆจะพอทำได้พอเข้าใจกันนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ย้อนคลิปดูซ้ำๆได้เนาะ อยากให้เข้าใจกันทุกคน สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ